ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝนตกอยู่สามสี่มือครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปใส่ดังเราดิ
แม่น
จักสิได้บ่ได้ก็บ่ทันได้รู้กันนี่กันนี่บาดนี่ไปถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าพ่อปอมได้บ่เมื่อคืนเมื่อวานนี่เพิ่นว่าว่าได้จังไดแต่เจ้าของนอนอยู่ในบ่อนก็บ่แฮงแล้วซั่นว่า นอนในห้องซั่นว่าก็เลยถามเพิ่นว่าได้บ่ซั่นว่าคือกันล่ะมันหนาวเพิ่นว่า
บ่มีไผกล้าออกจากบ้านคือกันพี่น้อง
ไอ้ว่าวันนี้เป็นยุงแมงมุมเหมือนกันนี่มื้อนี้
เพิ่งออกกันมื้อนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าก็เบิ่งทำเลกับเฮาเบิ่งนั่นล่ะจักสิถือบ่ถือดอกเดี๋ยวสิให้กินนะ
มื้อนี้สิเฮ็ด <coughs> สองเมนูพี่น้อง
เออ
อันนี้สิเฮ็ดเป็นลาบเนื้อครับ ลาบสุก ลาบสุก แล้วก็ไอ้นี่สิเฮ็ดเป็นลวกจิ้ม
หมูติ
ปลาชะโดครับพ่อ ชะโดลวกจิ้ม
เดี๋ยวมาว่ามันหมู
สิเฮ็ด
เนื้ออุบาทอุบายบ่เนาะ
ปลาชะโด จิ้มวาซาบิ
อืมจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดสุกรึเฮ็ดดิบ
สุกครับสุก
สุก เฮ็ดสุกเนาะ
สุกแต่เราสิจิ้มวาซาบิ แต่เราสิ อันนี้สิเป็นลาบ ลาบเด้อพี่น้อง ลาบเนื้อเด้อ
จ้ะ
ลาบสุกพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิสับเอง เดี๋ยวผมมื้อนี้สิเฮ็ดให้พ่อปอมกิน
<laughs>
เทิงไอ้นี่ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิบ่ยากแหน่ดอก เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ครบหมดแล้ว
จ้ะ
แค่เรามาสับมาลวกมาปรุงซื่อซื่อบ่มีหยังหลาย มื้อนี้น้องโตโน่ก็มาเล่นนำ
น้องโตโน่ หวัดดีครับ
เตะฟุตบอล
ไปไสหลายมื้อ
ฟุตบอลมาบักใกล้ๆเจ้าของบ่เตะฟุตบอลมาเตะก้อนหินพุ่นน่ะ
อืม ไปขนของช่วยครูคืออั่น
ตีนแตกกะยาเลยบัดนี้เตะก้อนหินบัดนี้
โรงเรียนบ้านเรา อั่น บ้านดอนดู่นี่บ่มีนักเรียน เพิ่นย้ายไปเรียนอยู่นำกันบ้านหนองตื่น บัดนี้เพิ่นก็เลยสิรื้อโรงเรียนแม่นบ่โน่ จ้ะ บัดนี้สิลวก
นี่น้ำเดือดเต็มที่แล้วก็ลวกอะ ลวกใส่ไอ้ใบมะกรูดตะไคร้พี่น้อง ให้มันดับคาวนิดหนึ่ง เพราะว่าปลาไอ้นี่เพิ่นสิกลิ่นแรงนิดหนึ่ง เพราะว่าปลาตัวนี้ก็สิเน้นให้มันสุกไปเลย ตัดปัญหา
ลวก ลวกปลาชะโดเนาะ
ครับ สิเฮ็ดเป็นจิ้มวาซาบิครับพี่น้อง ตัวใหญ่คักพี่น้อง
ยังอีกบักหลายเนาะ
<laughs> ตายว่าสิได้
กินบ่เบิดเลยพี่น้อง
ว่าสิได้เฮ็ดส้มไว้แล้วพี่น้อง
ชะโด
คั่วนี่ต่อเลย ใส่น้ำ ใส่หมดเลย ว่าเราตัวนี้เราสิลาบพี่น้องลาบสุก ผมสับละเอียดแล้วล่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มีโตโน่มากินนำเลยเฮ็ดสุกทุกอย่างเลยเนาะ
แม่นครับ
แดดก็ส่องจักหน่อยเด้อพี่น้องข้างหน้า <laughs>
เพิ่งเห็นแดดมื้อนี้พี่น้อง
สามมื้อนี้เดะเนาะ
สามมื้อสี่มื้อ
สามมื้อสี่มื้อจ้ะเราก็เห็นแดดนี่ล่ะพี่น้อง
สามมื้อสี่มื้อ แม่น
เดี๋ยวคั่วให้สุกก่อนจ้ะ
ครับปรุง น้ำปลาผมสิใส่น้ำกระเทียมดองนำเด้อพี่น้อง ให้ออกรสหวานๆนิดนึง นี่แหละ เราสิประหยัดโอโนะเด้
เด็กมันโอโนเนี่ย
ครับ
เสียบบ่ได้บ่
จืด
เริ่มเสียบบ่ได้บ่
อืม อันนี้สิสิเฮ็ดให้น้องโตโน่ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้องโตโน่เพิ่นบ่กินผักบ่กิน พริกเพิ่นเผ็ดเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้
ไอ้ตัวเสียบก็มาอีกแล้ว
โน่ไปเอาคันฟอยล์มาให้ย่าดู
บ่ได้กินนั่นอีกแล้วศูนย์ไก่เด้
อันนี้ของโตโน่เอาวางไว้
เอาไม้ฟอยล์มานำไม้กวาด
ครับของโตโน่ไปแล้วของน้องโตโน่ไปแล้ว ของปกติแล้วบัดนี้
อู้ไก่ก็ได้
อันนี้ก็ใส่ผักใส่นี่ได้ตามใจแล้วแม่นบ่ <laughs>
ครับ
ไหนชิมดูก่อน ชิมก่อนอันแรก
ได้บ่น้องโตโน่
อืมเป็นจั่งใด
โอเคยัง
โอเคครับ
โอเคครับ
โอ้เกี่ยวกับผมมา
พริกป่น เอ้น้องโตโน่
อืม
ครับ
ถ้าหวานนิ่มๆแซ่บกว่า
อร่อยวะ
เดี๋ยว
กะหรี่ดอยวะ
ให้จริงๆครับ
อื มของแท้เลย
โอเคพี่น้อง น้องโตโน่ว่าอร่อยแล้วจบแล้ว อ้าว
อืม ชิมดู ชิมดู
พ่อ ชิมเลย
ชิมอยู่แล้ว
กับตอนน้องบีนำมา
อืมตอนน้องบีแล้วมันยัง จังกันครับ
โอ้ คำซิมแต่ตกใจแท้น้อเนาะ
มันบ่แม่นชิมแล้วล่ะ
<laughs> มันซิมแล้วล่ะ สดเลย
มันกินเลยอะ
โอเคแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้วพี่น้อง
เนี่ยเขาเอิ้นว่ายอดสุด
มาบัดนี้เราสิได้กินแล้วพี่น้อง
ขึ้นดังบ่
เทลงนี่ก่อน
อืม
แหลก อ่า
แนวกินเฮาแล้วเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
อันนี้บ่มันไข่เด้อครับนี่
อันนี้แม่งก่อน
อันนี้ ปลาชะโดลวกจิ้ม ลวก
ปลาชะโดลวกจิ้ม
วาซาบิครับ จิ้มวาซาบิ
อันนี้เอาไป
ไอ้นี่ลาบ มื้อนี้เฮ็ด
ลาบ งัวสุกจ้ะลาบสุกจ้ะ
ผม เฮ็ดให้พ่อปอมกิน นี่ลาบผู้ใหญ่ นั่นลาบน้องโตโน่ครับ
อันนี้โตโน่บ่ใส่ผักพี่น้อง
บ่ใส่ผักบ่ใส่พริก
บ่ใส่ผักบ่ใส่พริกโอ้
เพิ่นมา
คือผู้ใหญ่แท้ว่ะ
เพิ่นมาซีมึงว่าคือจืดแต่เพิ่นว่า
เพราะ
มันบ่จืดจังไดบ่ทันใส่หยังอยู่ตรงนั้นวะ
อืม
ครับพี่น้อง โอ้เขาเจ้าก็ยองกันนะครับช่วงนี้ก็ได้ อัน อยู่หม้องถิ่นฐานมาเกิดของเขานี่เขาเจ้าอัน บ่งั้นผมว่าสิลบรถบ่ไหวหรอกรถก็หลายแต่ว่าเราต่อไปต่อมามันหม้องนี้แม่เนาะ
กินอีกไหม
ซ้ำถนนใหญ่เลยไป เอ้าใส่น้ำยำครับวางได้ก็ได้ก็ต่างคนต่างเฮ็ดต่างทำต่างทำ ใส่จักบัดหนักๆกันนะ
เอาพี่น้องลองกินวาซาบิเบิ่ง
โตโน่กินเป็นบ่นั่น สุกแล้วเด้ล่ะกินเลย
ครับ
บู๊ย บ้า
ยับเข้ามาอีกโตโน่
ไก่กับกิน
มาจังได๋ก็ใส่ปลาสบีซะกันนะครับ อิหยังกว่าปลาโดสบีเนาะ
ปลาชะโดลวกจิ้มวาซาบิครับ
ครับเพีย ใส่ได้ผมบ่ใส่คำหน่อยเด้อ
ได้ครับ
อืม <laughs> เพิ่น
โดนโดนโดนกินเทื่อนึง
เพิ่นจิ้มน้อยๆเพิ่นบ่จิ้มหลาย
แม่โยแม่โย กูโยเด้อครับเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับผม โอ้ <laughs>
บ่อ้วนดอกไปอยู่บ้านเป็นรูปลดหุ่นลงจักหน่อยอยู่
วาด ลุงสนเนี่ยว่าคือกินปลาสบีใส่หลายแต่มันหันไหม
เพิ่นจิ้มน้อยๆเพิ่นจิ้มใส่เพิ่นจิ้มจ้ำน้ำได้หลายซั้นน่ะ
อ๋อแก่มือ โอ้นี่ก็ มาจากของแม่ตอมมันหยังมาเด้อครับแม่ตอมยังเขาจะนำกันเด้อครับ
พี่น้อง ไอ้ตัวนี้ก็เด็ดลวกสุก
อืม
บ่ว่าผู้ใดละตัวไหนตัว เอาให้เด้อ เอาให้ แฟนครับเพิ่นนั่นละ เอาไปให้สี่หน่วย อยากกินกับข้าวบกม่วงของต้นว่าซั่นว่า
อืม
เอาให้แล้วหน่วยงามงามทุกเลี้ยงงุยอยู่
พ่อใหญ่เลี้ยง
อืม ไปเรื่อง ปาด
โน่คือบ่ลอง คือบ่ลอง
เดี๋ยวเพิ่นสิกิน
<laughs> สุกแล้วเดะล่ะ บ่แม่นดิบเดะสุก สุกทุกอย่าง
ได้ อันนี้หมดก่อน
เพิ่นกินข้าวอยู่เพิ่นกำลังหิวข้าวหนัก บ่ได้กินข้าวนำหลายมื้อกินข้าวบ่แซ่บซั้นล่ะเพิ่นน่ะเนาะ แซ่บ <laughs>
แซ่บ
ปาด
อุ๊ยบ่ได้เขาบ่ได้มันน้อยโพด
<laughs> ไม่บ่เนาะ มา มาได้ไข่ใส่ยาบาดเลย กินได้กินก็แซ่บเนาะ
อืม
เนื้อนี่ไหมมันแซ่บก็ดอกกระเดีย
บ่แม่นแต่อั่นปู่ปอมเด้อ คำใหญ่โตโน่มาแข่งแล้วเด้อบาด
อืม
อืม เอา อา <laughs> เทิงเห่าเทิงยกขาหลังเอ้ย <laughs> พอแล้ว พอแล้ว เอ้ย อืม อื
เบิ่งหลานกินเด้อครับสวัสดีครับพ่อครับ
ม หม่ามี้ว่าแม่ว่าอย่ากินคำใหญ่หลายเด้ออ้วนแล้วพะนะ <laughs> อ้วน <laughs> แม่เพิ่นก็เที่ยวมาเตือนลูกบ่อยากให้ลูกกินคำใหญ่ <laughs> อยู่นำปู่ปอมเนาะ พู้นอีป๋าก็มาแล้วบัดนี้ <laughs>
เขาจะเอาหยังใส่มือแซ่ก็ดอกกระเดียดแต่ว่าเนาะ ว้าว แซ่บมาพูดแต่ว่ามันแซ่ นี่นะครับคันหลานกินบักพริกบ่ได้ โอ้ยมึงมันแซ่บหลาย ต่อไปนี้สิบ่ได้กินปานนี้เด้ อย่ามันอ้วนใหญ่โพด
ปู่ปอมพากินคำใหญ่ก็ต้องกินนำปู่ปอมล่ะเนาะ
คันกิน
แข่ง
คันคันอ้วนไปแล้ว ต้องซื้อแนวออกกำลังกายเด้บ่ต้องกินข้าวได้แล่นหมดมื้อเด้บัดแต่ว่าแล่นอยู่เรือนนั่นล่ะ
มีอยู่บ้านเพิ่นมีหมด
เออแล่นอยู่หั่นล่ะ
มีแต่บ่ออก <laughs>
ช่วงนี้เพิ่นเล่นน้ำ
เออ
นี่แหละครับพี่น้อง คือลูกหลานเฮา แนวอยู่แนวกินมีก็อย่าไปแพงเด้อ อยากให้เขากิน
จกข้าวมาอีกพ่อใหญ่ จกข้าวมาให้อีก
บ่
บ่ให้อีกแล้วกินหลายแล้ว
กำหนดให้ส่ำนั้นติ
อืม
<chuckles>
เพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นกินปลา
เออ เอาเลย นำเลย
เอ้อน้องโตโน่
บ่อยากให้กิน
มันนี่จิกเตนหนูอยู่ดังเดียว
ให้รักษาว่า คนของเขานี่กินลางเที่ยก็บ่อิ่มบ่หยังเป็นมันก็กินลูกเดียวอ้วนบักคักแน่ แต่ผู้ปลอมก็อยากให้กินหรอกบ่แพงหรอกบ่เพิ่นน้อยกิน
อืม
เห็นพอดังงามหน่อยมันออกกำลังกายอยู่หน่อยเห็นบ่ไอ้กันบ่บัดนี้
<laughs>
เอาลองเบิ่งบัด <laughs> คุณจะเจ็บหมดเนาะ ใส่เข้าไปเลยตึงเลยว่ะ
เอากินพ่อใหญ่
อ๋อ
เขาอ่ะอยู่นี่
กินข้าว
<laughs> โอ้ของแท้เลยเว้ย ตัวน้อยเฮ็ดที่มันสุดใจเฮ็ดว่ะ
เออ
<laughs>
เออเออ
อืม เคยต่อแต่ ขนาดบ่ได้ตุยนี่เนาะขนาดแจ๊ะแจ๊ะแค่น้ำเลยเนี่ย ให้อีกแล้ว บ่ไหวแล้วบัง เลย
ก็อย่าจิ้มหลาย
เขาบ่ได้จิ้มหลายเด้
มันเป็นครั้งเดียวแหละมันก็เศร้า
นี่นะเขาเอิ้นว่าของแท้ ของแท้มันเป็นจังซี่ล่ะ อู้ เอาเนื้อใหม่ก่อนบ่ไหวหรอก สมัครแห้งก่อน สังเกตว่าต้องยับกันใหม่เด้อบัด ปื๊ด
เอาอีกแล้วไก่ไหม
อืม
อา
เอาใหม่ก่อน บ่ทันยอมกันหรอก ต้องเอาใหม่แล้ว ต้องเอาใหม่แล้ว
น้องโตโน่ซิมเบิ่งยัง น้องโตโน่ก็กินแต่ปลาแหล้วเนาะ
อืม
บ่ต้องจิ้มวาซาบิก็ได้
เราเห็นพวกปลาหนังหนูว่าเป็นตลอด
<laughs> หนูบ่เป็นตารอดเด้อ
นี่แม่นความตัวโนว่าล่ะ
ถ้าพวกความน้ำตาแตกแล้วหนูแตกบักคักเลย
อืม
หยุด ไป
ตีเลย ตีแรงแรงให้มันเจ็บ
คำปิดทาง
แม
นี่ล่ะ
่
เบิ่ง
ม
เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินแม่นบ่
ฝีมือลุง ฝีมือลุงเบิ่งแหน่
แซ่บคักบ่บัด
โอ๊ย
แต่บ่เฮ็ดให้อีกเด้อ้วนแล้ว
อิ่มแล้ว
หือ
อิ่มแล้วพะนะ
คือว่าสิกินปลาอยู่
โดนโดนได้กินฝีมือลุงเห็นบ่เบิดเลยเกลี้ยงถ้วยนี่ล่ะจั่งดีใจผู้เฮ็ด
อีหลีได้ไก่
กินบ่ทันได้น้ำตาแตกน้ำตาแตนอยู่
<chuckles>
แต่มันเจ้าได้เลยหรอก ตัวโน่ใส่ คำนั้นนักจะบาดเลยน้ำตาแตกคือกันบ่น่ะ
หนูบ่ได้เฮ็ด
<laughs> โน่บ่กล้าเลย
ลองเบิ่ง
เอ้า มันสุกกันดินี่ ไปใส่บ่
แล่นหนีเลย
ทางนี้ล่ะ
<laughs> หลบเลย
ปลอดภัยกว่าเยอะ
นึกว่า กินแต่เนื้อก็ได้
ปาดมานี่ ผู้ใดก็สร้างได้กันมาฮอดหม้องนี้แต่ว่าบ่ให้สนใจหนีจาก ผมนี่ครับบ่ให้หนีจากกันพ่อปอมถิ่นฐานบ้านเกิดเด้อให้อยู่นี่ ให้อยู่จนอยู่อยู่นำกันจนว่า คนลงมาตายหมดละ
โอ้โฮ
แต่ว่าเราเฮ็ดปลาสบีดีดีแต่ว่าตัวนี่ยอมเลยว่าเฮ็ดแบบไหนสมมุติว่า <laughs> ตาแตกตาแตกอยู่นี่ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ เบิ่งเด้อครับเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแต่ว่าการกินงัวสิหยังเพิ่นก็ บ่ค่อยสิเก่งปานใดเพิ่นบ่มักแนวนั้น แต่ว่าคันไปถึกน้ำถึกไฟแล้วผมบ่มักกินนี่ซี้นงัวบัดนี้ มันต้องมาฝานกินไปเรื่อยๆจึงแม่นเด้
เออ มักคนละอย่าง
อืม ก็บ่ได้ว่ากันเด้อ
มื้อนี้น้องโตโน่มากินนำ
อืม แนวกินเบิดถ้วยเลยมักหลาย
เพิ่นน่ะเพิ่นลีเหมือนยัน
เออ
เพิ่นย้านปลาสบียัน อืมคานอยู่ข้างหน้าข้างหลังอยู่ <laughs> นี่แหละครับการอยู่กินเฮาก็ได้ แต่ช่วงนี้ผมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อผมก็บ่ได้หาปานใด เพราะมันฟ้าฝนตกมื้อนี้หัวแต่ฟ้าหัวแต่เปิดดินบ่
แม่นพ่อ เนี่ยคือมาอีกแล้ว
อืม
คันตกก็ตกยามคืนซะเนาะ ยามวันให้ได้ไปหาเฮ็ดเวียก
แต่ว่าไปใส่ไว้ที่ดัง
<chuckles>
แต่ตอนนั้นไปใส่บ่ได้ให้บ่ได้ถ่ายพี่น้องมื้ออื่นบ่
บ่พ่อ
อ๋อ
แต่มื้ออื่นนี่จักสิได้บ่ได้ผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่มื้อนี้ก็เขาเจ้าก็ใส่หลายกัน หมู่บ้านเขาเจ้าก็ว่า ข่อยหนาวข่อยบ่มาใส่กันหรอกเนาะ
แม่น
ว้ายบ่ได้ว่าจะมาใส่แล้วถ้าข่อยนอนในเรือนข่อยยังบ่จะออกไปเนาะซั่นว่า
เพิ่นพากันหนาวเพิ่นบ่กล้าลงน้ำ
ครับ มื้อนี้มื้ออื่น คือว่าจังใดจังใดมื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำก็จังซี่แหละครับก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเฮาบ่ได้หาจังซั่นจังซี่ก็
ในคนหน้าแดง
เทียบพี่น้องว่า มีแต่กินซื่อๆบ่หาบ่หยังก็ ผมก็ ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เพื่อสิวางใดใดก็สร้างบ่ว่าเฮาไปหาบ่ได้ เขาเจ้าก็ไปหาบ่ได้อีกอะ มันอากาศมันบ่ให้ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าเขาเจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ